สวัสดีครับผม Siriphot-Service ครับวันนี้จะมาทำการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับให้กับลูกค้านะครับ คือหน้างานนะฮะคือสายไฟเราเช็คแล้วนะครับก็เพียงพอนะฮะสายไฟที่เขาเดินมาจะเป็นเบอร์สามนะครับ สองเส้นเดี๋ยวเรามาเช็คกาวทีว่ากาวถึงหรือเปล่านะฮะแต่จุดติดตั้งเราเคลียร์พื้นที่ติดตั้งจุดนี้นะฮะ แล้วก็มีการย้ายจุดของฝักบัวนิดหน่อย อันนี้นะครับเราก็ติดตั้งเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับต่อน้ำเปิดน้ำให้เรียบร้อยนี่เราเดินท่อเดินรางสายไฟเดี๋ยวเราเหลือแค่จ้ำไฟเข้าเครื่องนะครับตอนนี้เราจ่ายได้เรียบร้อยแล้ว นะครับสิ่งที่พึงจำไว้เสมอก็คือเราต้องต่อไฟแล้วก็จ่ายไฟเข้าเครื่องหลังจากที่เราต่อเครื่องและจ่ายน้ำให้เรียบร้อยแล้วเพื่อป้องกันฮีเตอร์และหม้อต้มเสียหายนะครับ ครับตอนนี้ก็จ่ายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลอง test นะฮะเราสังเกตนะครับจะมีไฟ อี แอล ซี บี แล้วก็ Earth ขึ้น อี แอล ซี บี ดับก็คืออันนี้ระบบจะมีปัญหาแล้วก็ไฟ Earth ต้องติดตลอดนะครับเวลาเราเปิดเครื่องเพราะว่าถ้าไม่ติดเนี่ยแสดงว่าสายกาวหลุดอันตรายนะครับต้องหลีกเลี่ยงในการใช้งานนะครับของเครื่องรุ่นนี้ เนี่ยพอเราเปิดน้ำนะครับ ไฟ power ก็จะติดนะครับ ร้อนเลยทีเดียวนะฮะ นี่นะฮะ ปึ๊บ นะพอเราปิดน้ำ ปิดน้ำนะฮะไฟ power ก็ดับโอเค เมื่อใช้งานเสร็จนะครับก็ปิดสวิตช์ นะครับ ก็เป็นอันใช้ได้นะฮะพอเราปิดสวิตช์แล้วเนี่ย เนี่ยเราเปิด power มันก็ไม่ติดละ ครับผม เรียบร้อยนะฮะ รุ่นนี้แต่เราก็กด ปิดระบบ เรียบร้อยครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ